สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ครับทางช่องขอนำพาทุกท่านมาพบกับการแนะนำนะครับข้อมูลรถในค่าย Zontes นะฮะก็คือตัว zontes สามหกแปด จี ฮะถือว่ามาใหม่ล่าสุดนี้เลยครับเปิดตัวใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพามาพบกับการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับซึ่งนะฮะตัว zontes สามหกแปด จี นะฮะก็คือมาในพิกัด ซี ซี สามร้อยหกสิบแปด ซี ซี นะฮะก็คือหนึ่งสูบสี่วาล์วนะฮะถือว่ามาในความแรงนะครับแล้วก็พิกัดนะของแรงม้าอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็มีโหมดในการปรับนะไม่ว่าจะขับขี่แบบประหยัดก็คือ Eco นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบดุดันเลยก็นี่เลยครับสามารถปรับได้ทั้งสองค่านะครับทั้ง Eco แล้วก็สปอร์ตนะครับในส่วนของจุดเด่นๆนะครับที่เรามาแนะนำกันนี้ฮะเริ่มตั้งแต่ครับไม่ว่าจะเป็นยางครับประสิทธิภาพสูงแน่นอนครับออกแบบที่พร้อมลุยนะฮะโดยเฉพาะนะฮะการขับขี่ได้ทั้งในเมืองและสายลุยนะครับแล้วก็มาที่ตัวกล้องฮะมีทั้งด้านหน้า และด้านหลังนะครับพร้อมที่เก็บข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนที่สามครับก็คือการเชื่อมต่อตัวรถนะผ่านแอปพลิเคชันนะพร้อมระบบควบคุมแบบไม่ใช้กุญแจผ่านนาฬิกาแบบสุดล้ำเลยทีเดียวแล้วในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับเป็น แอล ซี ดี แบบ ที เอฟ ที แบบสีสวยคมชัดพร้อมอมีให้เลือกอยู่สี่รูปแบบครับนี่เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันครับพร้อมให้ไฟตัดหมอกนะครับชิลด้านหน้าสามารถปรับได้ด้วยนะครับทั้งห้าระดับกันเลยทีเดียวนะครับในตัวชิลด้านหน้านะครับหรือกับตัวหรือแม้กระทั่งตัวเบรกฮะเบรกคือเป็นเบรก เอ บี เอส นะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังอันนี้คือถือว่าเสริมความปลอดภัยครับไม่ให้ล้อล็อกนั่นเองตัว traction control ก็มีฮะก็คือตัวป้องกันไม่ให้ล้อลื่นไถลนะก็สร้างความปลอดภัยอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวรถออกแบบมาพร้อมกันล้มสแตนเลสนะครับอ่าแล้วก็มีตัวป้องกันเครื่องยนต์นะฮะด้วยนะครับอ่าเพราะว่ารถลุยๆต้องมีตัวป้องกันเครื่องยนต์อีกหนึ่งจุดนะครับระบบตรวจสอบแรงลมยางนะฮะก็คือจะป้องกันการ สมดุลของยางครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือหลังยางมีประสิทธิภาพก็คือมันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับให้นะครับเราจะได้รู้ว่าค่าของยางนั้นอยู่ในค่ามาตรฐานไหมนะครับตัวป้องกันก็คือการสะเทือนหน้าหรือว่าสะเทือน หลังครับก็คือตัว โช้คอัพหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down นะครับซึ่งมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ตัวโช้คหลัง เป็นแบบโช้คสปริงคู่นะครับในส่วนของฝาปิดถังน้ำมันครับ เปิดปิดแบบใช้ระบบไฟฟ้านะครับคืออยู่ที่การกดปุ่มนะก็เปิดปิดได้ง่ายๆนะครับแล้วในอีกจุดหนึ่งก็คือตัวชาร์จแบตมือถือเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมในส่วนของช่องเก็บของก็ถือว่ามีขนาดใหญ่นะพิเศษฮะใส่หมวกกันน็อกแบบไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้สองใบกันเลยทีเดียวนะครับ และอีกหนึ่งจุดครับ ก็คือตัวรถครับมีการรับประกันสูงสุดถึง ห้า ปีแล้วก็ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะครับก็คือถือว่ารับประกันยาวๆกันเลยทีเดียวนี่คือตัว zontes สามหกแปด จี นะฮะถือว่าเป็นรถที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับไม่ว่าจะเป็นสายลุยหรือว่าสายแบบขี่แบบทางเรียบนะฮะได้แบบ สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พร้อมกับฟังก์ชันและก็ จุดต่างๆที่เสริมเข้ามาในรถคันนี้นะครับซึ่งมาด้วยกันสามสีครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีเทานะครับนี่เลยครับ zontes สามหกแปด จี นะครับวันนี้ทาง Motorcycle Review หากเราได้เจอกับตัวจริงของรถนะฮะก็จะมาแนะนำและก็มารีวิวอีกครั้งหนึ่งครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอเสมอมานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเมื่อเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับและวันนี้ครับ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ